สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะประจำครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลและอ่าขอโทษค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สองถ้วยนะคะ ควีนถือไม้เท้านะคะ สิบไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ Judgment นะคะ ชาวราศีกุม ลัคนากุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ น่าจะ เอ่อ เขาเรียกว่า มีการมองอนาคตร่วมกันกับคนรักของคุณนะคะ แล้วก็ตั้งใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ตั้งใจที่จะก่อร่างสร้างตัวสร้างความมั่นคงนะคะ แล้วก็รอเวลาที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน รอเวลาที่จะประสบผลสำเร็จด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ มันถึงแม้ว่ามันจะยากลำบาก ถึงแม้ว่า จะมีอุปสรรคใดๆก็ตามแต่คุณทั้งคู่ก็มีความมานะอุตสาหะแล้วก็พยายามนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันประสบผลสำเร็จได้ในที่สุดนั่นเอง บางคนผ่านร้อนผ่านหนาวผ่าน ช่วงเวลาที่ไม่ดีผ่านอุปสรรคต่างๆนะคะ แล้วก็พิสูจน์กันมาจน จน จนถึงทุกวันนี้นะคะ ได้ครองคู่ ครองคู่อยู่ร่วมกันนั่นเองนะคะ อืม มันก็เป็น หมายรู้สึกว่ามัน มัน มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่ ที่แบบ คน การที่คนสองคนนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกัน ฝ่าฟันอุปสรรคร่วมกันมา แล้วมันผ่านมาได้ แล้วคุณทั้งคู่ก็ยังจับมือกันแน่นอยู่ณตอนนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนั่นเองนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งโวลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยนั่นเองค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุม คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ มีไพ่เด็กถือไม้เท้าเข้ามาแบบนี้ คุณอาจจะคุยกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าถามว่าความสัมพันธ์ของคุณมันเดินหน้าไหมใช่มันเดินหน้า แต่ว่ามันยังไม่จบ มันยังอ่ามันเป็นแค่การเริ่มต้น นะคะ ถามว่าในอดีตที่ผ่านมามันยังเริ่มต้นไม่พออีกหรอ ผ่านทุกข์ผ่านร้อนด้วยกันมา ยังค่ะ ยัง มันยังไม่แบบถึงแบบจุด จุดแบบ จุดไคลแม็กซ์หรือว่าแบบเป็น เป็นจุดที่ประสบผลสำเร็จขนาดนั้นน่ะ เออ มันจะมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคเข้ามานะคะ ทำให้คุณและคู่รักของคุณเนี่ยต้อง ต้องช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ นี้ไปให้ได้ แต่ไม่นับถือจริงๆนะคะว่า คุณและคู่ของคุณน่ะมี passion ที่ดีมากๆที่จะ เอ่อ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันประสบผลสำเร็จ คุณและคู่ของคุณอาจจะมีเป้าหมายนะคะว่า เอ้ย เราจะแต่งงานกัน เราจะใช้ชีวิตร่วมกัน เราจะมีครอบครัวร่วมกัน เราจะมีความสุขด้วยกัน เราจะทำนู่นทำนี่ร่วมกันอะไรประมาณนี้ มันเป็นเส้นชัยที่ ที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็มันเป็นความตั้งใจ เป็น passion เป็น เอ่อ mindset ที่เข้มแข็งมากๆ ที่ ที่จะไปด้วยกันนะคะ อืม ตรงนี้นะคะ แต่ไม่อยากจะบอกว่ามัน มันไม่ได้แบบจะสำเร็จภายใน อ่า ครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนี้แน่นอน ไพ่สรุปได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ อืม ยังต้อง เขาเรียกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะแบบเอาตอนนี้ เอาเดี๋ยวนี้ สำเร็จเดี๋ยวนี้ไม่ได้ ไม่ใช่ทำเช้าแล้วสำเร็จเย็นอย่างเงี้ย มัน มัน มันไม่มีแบบนั้นนะคะ ยังต้องอาศัยความมุมานะพยายาม อาศัยความมั่นคงทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ ที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปได้ แต่ไม่รู้สึกว่าคุณและเขาอะค่ะ ความสัมพันธ์ยังแน่นแฟ้นแล้วก็มั่นคงดีถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างก็ตามนะคะ ถือว่าเป็นความรักที่ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนค่ะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งถ้วย สี่ดาบค่ะ เดวิลนะคะ และเป็นไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุม คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกร อาจจะเป็นชาว อ่า เขาเรียกว่าต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่านะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะ ในอนาคตเป็นส่วนของ outcome นะคะ ไม่รู้สึกว่าในอนาคตถามว่ามันมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆไหมใช่ มันมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่า มันจะเป็นปัญหาที่ทำให้ความรักของคุณน่ะแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น คุณไม่มีทางเลยที่จะปล่อยมือจากกันและกันไป ถึงแม้ว่าความสำเร็จมันอาจจะอยู่ไกลหรือไม่ไกลก็ตาม แต่ไม่รู้สึกว่าคุณทั้งคู่อ่ะพร้อมที่จะ ฝันร่วมกัน พร้อมที่จะทำร่วมกัน นะคะ พร้อมที่จะพักด้วยกัน และพร้อมที่จะเดินหน้าไปพร้อมๆกัน มันดีมากๆ ดีมากๆ แต่ไม่อยากจะบอกว่า นอกจากว่าคุณจะดูแล ความฝัน แล้วก็ทำให้มันสำเร็จแล้ว ระหว่างทางก็สำคัญ นะคะ ตรงนี้เอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้มาก ดูแลหัวใจของกันและกันให้มาก เส้นชัยไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำในเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ขอคำแนะนำด้วยนะคะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่สามดาบ แฮงแมน ควีนถือดาบ และเป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ มีไพ่คู่เข้ามาอีกแล้วนะคะ แต่เป็นไพ่ดาบนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำในเรื่องราวของความรักให้กับชาวราศีกุมลัคนากุม บอกว่า ระหว่างทางมันมีปัญหาแน่นอนนะคะ มีปัญหา อุปสรรคต่างๆที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแย่ลง คำพูดการกระทำที่บางครั้งบางทีอาจจะทำร้ายจิตใจ ทำร้ายความรู้สึกกันบ้างนะคะ อดีตที่ผ่านมาให้อภัย แล้วก็ move on ไปด้วยกัน ไพ่คิงถือเหรียญและควีน อ่ะ ไพ่ควีนถือดาบและคิงถือดาบ ถึงแม้ว่าคู่นี้จะไม่ใช่คู่ที่หวานแหวว จะไม่ใช่คู่ที่แบบ แบบจิจ๊ะหรือแบบหวานตัวเองเขานู่นนี่นั่น แต่ความเด็ดขาดแล้วก็ ความซื่อสัตย์ของเขามันคือที่หนึ่ง นะคะ ก็ประคับประคองกันไป อาจจะไม่ได้พูดหวานแก่กัน อาจจะไม่ได้แบบมีโมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยกัน หรือว่าความหวานแหววในความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้เยอะ ไม่ได้มาก ไม่ได้แบบเหมือนคู่อื่นๆเขา แต่การกระทำที่ทำให้รับรู้ได้ถึงความรักความเอาใจใส่ มันคือสิ่งสำคัญที่ควรจะทำให้แก่กันนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะพูดไม่เก่ง นะคะ พูดไม่เพราะ หรือไม่ถนัดที่จะใช้คำพูด แต่คุณสามารถที่จะกระทำให้เห็นว่า เรารักแล้วก็ เราพร้อมที่จะเดินหน้าไปด้วยกัน ปัญหาต่างๆที่มันมีที่มันเคยทำให้ความสัมพันธ์นี้ ถดถอยลงไปหรือว่าความรักที่มันถูกบั่นทอนลงไปสามารถเติมได้ เติมได้นะคะ แล้วก็ต้องเอารู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา คิดก่อนพูดด้วยเช่นเดียวกัน ระมัดระวังเรื่องความคำพูดแล้วก็อารมณ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ